สองสาม ห้า หก เจ็ด
เอาให้เจเอาให้โดนหน้านะ
โอเคค่ะ เรียบร้อย โอ้ทำไมลูกโป่งเยอะจังเลยคะ มีสีอะไรบ้าง มีสีอะไร
ก็คือสีเหลืองสีฟ้าสีสีน้ำ
ออกแดงๆไหม
ไม่แดง
ไม่แดงหรอ
ออดแดงออดเขียว
ออกสีเขียว
ออดสีชมพูออดสีเหลือง ออดสี ออดสีเหลือง
ค่ะ
นี่สีอะไร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวออดสีชมพูออดสีชมพูออดสีเหลือง
โอเค Where's pink คะ pink
ว้าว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 
<laughs> pink สีชมอะไรคะ Pink คือสีชมพู Blue ล่ะ
มาแล้
ว้า
ว
ยโยนได้แล้ว ลอยไหมคะ
ดอด
ลอยนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ถ่ายเสร็จยัง
ยังค่ะ
ต้องถ่ายอะไรต่อคะ
ใช่ ค่ะหน้าแบบนี้ค่ะ
ว้าวลูกโป่งจะแตกสิคะ <laughs> แตกแน่ๆเลย แตกแน่ๆเลย ลูกโป่งจะแตกไหมนะ <laughs> ถ่ายตอนนั่งลูกโป่งอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อแล้วมีท่าอะไรอีกคะ มีท่าอะไรอีกคะต้องถ่ายท่าอะไรอีก มีท่าอะไรอีก ให้แม่ถ่ายท่าอะไรอีกคะ ทำท่าอะไรอีกดีอะ ทำท่า <laughs> ทำท่ายืนกลางขาขนาดนี้ โอ้ยเดี๋ยวขาฉีก เดี๋ยวขาฉีกพอแล้ว พอแล้วลูก โอ้ โอ้ พอแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ หมดยังท่าหมดหรือยัง ท่าอื่นอีกไหม มีท่าอื่นอีกไหมคะ ท่าอะไรอีกคะ อ๋อกางขากางนิ้วอย่างนี้เลยเหรอคะ เอออ่ะสองนิ้วได้แล้ว ว้าว <laughs> ระวังล้มลูก หมดยังท่าหมดยังคะ หมดท่ายัง ยังมีท่าอีกเหรอคะ มีท่าอะไรอีกคะ ท่าดิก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  อันนั้นใช่ท่าถ่ายรูปเหรอ พอแล้วลูก เอ้ยดิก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 โอ้ต้องทำทุกท่าพร้อมกันอย่างนี้เนี่ยนะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยเหรอ ดุกดิกหมดยังดุกดิกดุกดิกนี่ท่าถ่ายรูปเหรอคะ แล้วมีท่าอะไรอีกที่หนูชอบทำบ่อยๆ ท่า head เหรอ head shoulder เหรอ อ๋อทำท่าหัวใจ head shoulder knee and toe knee and toe เงี้ยเหรอ มีท่าอะไรอีก ท่ากอดอก อ๋ออ่ะดุกดุกทำไมต้องดุกดิกดุกดิกด้วยล่ะ หรอ อ่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิกหมดยัง หมดท่ายังคะ หมดแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ